สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับช่องฟังเรื่องผี ช่องเล็กๆของคนกลัวผีอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีเรื่องปอบนางสายใจ จะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องฟังเรื่องผีกันสักนิดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เสียงวิ่งกระหืดกระหอบ ดังตรงมาที่บ้านผู้ใหญ่ เป็นเสียงของชาวบ้าน3คนที่กำลังถือไฟฉายวิ่งอย่างหน้าตาตื่น พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่เกิดเรื่องแล้ว เมียไอ้วิทย์ เมียไอ้วิทย์มันเป็นอะไรวะหายใจแล้วค่อยพูดสิวะ ข้าฟังไม่รู้เรื่องกันพอดี ก็เมียไอ้วิทย์สิพ่อผู้ใหญ่เมียไอ้วิทย์มันเป็นปอบ เฮ้ยพวกเอ็งไปรู้ได้ยังไงวะว่าเมียมันเป็นปอบ ก็เมื่อสักพักนี้เอง พวกผมแอบไปบ้านไอ้วิทย์มา กะว่าจะแอบไปเอาเหล้าที่มันซ่อนเมียไว้ที่ถุนบ้าน แต่พอไปถึงก็ค่อยๆย่องเข้าไปที่ถุนบ้านมันนั่นแหละ กำลังจะหยิบขวดเหล้าเลยพ่อผู้ใหญ่ อยู่ๆก็หันไปเห็นเมียไอ้วิทย์กำลังนั่งยองๆควักเครื่องในไก่กิน เห็นแล้วขนในตัวนี่ลุกวาบเลยพ่อผู้ใหญ่ สะดุดขาตัวเองจนล้มพอเมียไอ้วิทย์เห็นผมมันก็รีบวิ่งตามมาทั้งๆที่ปากมันยังเปื้อนเลือดแดงอยู่เลยกว่าพวกผมจะหนีมันมาได้ก็แทบแย่ แล้วไอ้วิทย์มันไม่อยู่บ้านหรอวะ พวกเองถึงแอบไปขโมยเหล้าที่บ้านมันได้ ก็ไม่น่าจะอยู่หรอกพ่อผู้ใหญ่ช่วงทุ่มสองทุ่มเห็นมันเคยบอกว่าต้องเอาข้าวไปให้แม่ที่นอนป่วยอยู่บ้านอีกหลังนึง พวกเองก็ผิดที่ไปบ้านมันค่ำๆมืดๆแถมจะไปเอาของเขามากินอีก แต่ไอ้ที่ข้าเป็นห่วงมากกว่าเรื่องนั้นก็เมียไอ้วิทย์นี่แหละวะ นั่นสิพ่อผู้ใหญ่ แล้วจะเอายังไงกับมันดีล่ะ ข้าก็อยากเห็นเองกับตาก่อนจะได้ไม่ตะขิดตะขวงใจว่าใส่ร้ายป้ายสีมัน พรุ่งนี้พวกเองพาข้าไปดูหน่อยเถอะวะ แต่ผมขอไปตอนกลางวันนะพ่อผู้ใหญ่ กลางคืนน่ะผมไม่กล้าผ่านแถวนั้นเลยผมรู้สึกกลัวไงก็บอกไม่ถูก เดี๋ยวลองไปหามันพรุ่งนี้เช้าดูก่อน ว่ามันมีอาการของผีปอบอย่างที่คนโบราณเขาว่าไหม แล้วมืดๆต้องไปแอบซุ่มดูอีกรอบนึง ถ้ามันเป็นปอบจริง หมู่บ้านเราก็ตกอยู่ในอันตรายแล้วแหละ ไปคืนนี้แยกย้ายพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นใหม่นัดทา สามสหายที่เจอผีปอบเมียไอ้วิทย์เมื่อคืนก็เดินตามหลังผู้ใหญ่บ้านไปบ้านไอ้วิทย์แต่เช้า พอไปถึงก็เห็นไอ้วิทย์กำลังนั่งฝนมีดอยู่ใต้ถุนบ้าน ไอ้วิทย์เอ้ย หายหน้าหายตาเลยนะพักเนี้ย อ้าวแล้วพ่อผู้ใหญ่มาไงล่ะครับเนี่ยมาถึงนี่ได้ ข้าก็มาของข้าเรื่อยๆนี่แหละ แวะเยี่ยมลูกบ้านตามประสา เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่รอแป๊บหนึ่งนะผมไปเอาน้ำมาให้ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ข้ากินมาหลายบ้านแล้วกินอีกก็ท้องแตกตายกันพอดีแล้ววะ แต่เมียเองหายไปไหนวันนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย เมียผมมันนอนป่วยอยู่บนบ้านนะผู้ใหญ่ตั้งแต่แม่มันตายมันก็ตอมใจเจ็บออดๆแอดแอดๆมาหลายวัน นี่ก็นอนสมลุกเดินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลยพ่อผู้ใหญ่ ถ้างั้นพาข้าขึ้นไปดูอาการมันหน่อยวะ เพื่อข้าจะหายาต้มยากินมาให้มันได้ มันจะได้อาการดีขึ้น ในตอนที่วิทย์ พาผู้ใหญ่พร้อมกับสามสหายขึ้นไปดูอาการของภรรยาที่นอนสมอยู่กลางบ้าน พอไปถึงก็เห็นร่างผอมโซหนังหุ้มกระดูกนอนแน่นิ่งอยู่บนเสื่อ โอ้โห นี่มันเป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอวะ ใช่จ้ะพ่อผู้ใหญ่ พาไปหาหมอที่ไหนที่ไหนก็ไม่ดีขึ้นเลยแถมนอนเพ้อพูดอะไรก็ไม่รู้ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง สายใจ พ่อผู้ใหญ่มาเยี่ยมนะ ตื่นขึ้นมาคุยมาทักทายกันหน่อยสิ เสียงวิทย์เรียกพร้อมเขย่าตัวสายใจเบาๆเมื่อสายใจที่กำลังหลับค่อยๆลืมตาตื่นเพราะเสียงผัวปลุก พอลืมตามาเห็นคนเต็มบ้านก็แทนที่จะดีใจเมื่อมีคนมาเยี่ยม แต่สายใจกลับไล่ตะเพิดคนที่มาเยี่ยมซะงั้น อ้าวสายใจทำไมทำอย่างนั้นล่ะเขาอุตส่าห์มาเยี่ยมกันนะ กูไม่อยากให้ใครมายุ่งกับกู สายใจพูดด้วยน้ำเสียงแหบห้าวและจ้องมองไปที่คนมาเยี่ยมตาเขม็ง สายใจเอ้ย ข้าผู้ใหญ่นิ่ม ก็เห็นว่าเองไม่สบายข้าก็เลยมาเยี่ยม มึงไม่ต้องมาเยี่ยมกู กูสบายดี สายใจพูดจบก็ร้องกรี๊ดสนั่นบ้าน จนทำให้ผู้ใหญ่และคนอื่นๆต้องรีบลงมาใต้ถุนบ้าน จากนั้นวิทย์ก็ขอให้ทุกคนกลับไปก่อนแล้วก็ขอโทษแทนสายใจด้วย พอกลับมาถึงบ้านผู้ใหญ่ทุกคนต่างก็สงสัยพฤติกรรมของสายใจอย่างมาก พวกเองเห็นเมื่อวานไหมวะ เป็นนางสายใจจริงๆหรือเปล่า จริงสิพ่อผู้ใหญ่ผมสาบานได้เลย แถมยังวิ่งไล่ตามพวกผมได้อีกต่างหาก แต่ที่เห็นวันนี้ สภาพมันไม่น่าเดินไหวเลยนะ นอนเป็นผักจะยกมือชี้หน้าพวกเรามันยังไม่ไหวเลย ถ้างั้นเอางี้ สัก2 ทุ่มพวกเองพาข้าไปแอบดูที่บ้านไอ้วิทย์อีกที ถ้าเป็นอย่างที่พวกเองว่า ข้าก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน หลังพระอาทิตย์ตกสามสหายที่พร้อมไปด้วยอาวุธครบมือ ก็พาผู้ใหญ่ค่อยๆย่องไปซุ่มเงียบอยู่บริเวณป่ากล้วยหลังบ้านไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์มันออกไปเมื่อกี้ ตอนนี้ก็มีแค่นางสายใจคนเดียวแล้ว คอยดูเถอะพ่อผู้ใหญ่ มันต้องลงมาหาอะไรกินแน่ๆเพราะวิญญาณปอบในร่างมันหิว พวกเองก็อย่ากระตกกระตากไป ถ้ามันทำอะไรก็ปล่อยให้มันทำไปก่อน ถ้ามันเป็นปอบอย่างที่ว่าเราค่อยจัดการมันตอนเช้า กลางคืนแบบนี้เป็นเวลาของมัน ทั้งสี่นั่งซุ่มเงียบอยู่พักใหญ่ จากนั้นก็มีเสียงคนกำลังเดินลงมาที่บันไดบ้าน ในความเงียบสงัดตอนนั้น มีเพียงเสียงหลีดหลิ่งเลไลที่ร้องเซ็งแซ่ แต่พอสายใจเดินลงมาถึงพื้นดิน เสียงทุกอย่างรอบตัวบ้านก็พลันเงียบลง ตอนนั้นทั้งสี่หัวใจเต้นโครมครามอยู่ในอก สายตาจ้องนิ่งไปยังร่างผอมโซของนางสายใจ ที่กำลังเดินหันซ้ายแลขวาไปที่เล้าไก่หลังบ้าน ตอนกลางวันมันยังนอนเหมือนคนกำลังจะตายเลยนะมึง ที่ตอนกลางคืนวิญญาณปอบเข้าสิงเดินป๋อเลยเชียว วิญญาณปอบในร่างสายใจค่อยๆเปิดเล้าไก่ช้าๆแล้วก็มุดหายเข้าไปพักใหญ่ ทั้งสี่มองไม่เห็นว่าสายใจทำอะไรอยู่ แต่พอสายใจกลับออกมาจากเล้าไก่ก็เห็นเลือดแดงเปอะเต็มหน้าเต็มมือของสายใจ จนผู้ใหญ่ต้องอุทานออกมาเบาๆตายห่า อีนางสายใจมันเป็นปอบจริงๆด้วยวะ จะเอาไงดีละทีนี้ หมู่บ้านเราไม่ปลอดภัยเสียแล้ว เงียบหน่อยพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยวอีนางสายใจมันได้ยิน ในตอนที่สายใจกำลังเช็ดล้างคราบเลือดอยู่ที่ตุ่มใส่น้ำข้างบ้าน จู่ๆวิญญาณปอบในร่างก็รู้ว่ามีคนมาแอบดู ทำให้มันพาร่างสายใจหันขวับและเดินตรงเข้ามาที่ป่ากล้วย ตรงที่ทั้งสี่นั่งกั้นหายใจเงียบอยู่ ขณะนั้นเองที่ปอบกำลังเดินมาถึงจุดที่ทั้งสี่ซ่อนตัว ก็มีเสียงวิทย์ผิวปากฮัมเพลงแววมาจากทางหน้าบ้าน ทำให้วิญญาณปอบในร่างสายใจรีบวิ่งขึ้นบันไดกลับไปนอนซมตามเดิม ทั้งสี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ที่ไม่โดนผีปอบนั้นเล่นงาน แล้วก็พากันกลับมาที่บ้านผู้ใหญ่เพื่อมาหารือว่าจะเอายังไงกับผีปอบตัวนี้ดี เอายังไงกันดีละพ่อผู้ใหญ่ มันรู้ตัวแล้วนะว่ามีคนรู้ว่ามันเป็นผีปอบ จากนี้แย่แน่ๆข้าก็คิดเหมือนเองนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าข้าจะไปหาหมอผีเอาหมอผีมาปราบมัน ช่วงนี้พวกเองก็ระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน ไปไหนมาไหนก็อย่าไปคนเดียว แล้วพวกชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วพ่อผู้ใหญ่ จะให้ไปแจ้งข่าวกับพวกเขาไหม เอ้ยยังไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนพูดมากเข้ามันจะรู้ตัวเดี๋ยวมันก็หนีไปซะก่อนหรอก พวกเองตอนนี้มีหน้าที่แค่รอข้ากลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่ ผู้ใหญ่บ้านเดินทางไปว่าจ้างหมอผีที่ต่างจังหวัด และการเดินทางก็ต้องใช้เวลาหลายวันเนื่องจากสมัยนั้นการเดินทางต้องใช้เรือพายไปตามแม่น้ำลำคลอง คืนแรกที่ปอบในร่างสายใจรู้ว่ามีคนรู้ว่ามันเป็นปอบ มันก็เริ่มพาร่างสายใจออกอาละวาด คืนนั้นปอบนางสายใจ มันไปที่บ้านตาหมู ตาหมูแกเป็นคนอยู่คนเดียว คืนนั้นชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ยินตาหมูร้อง พอพากันไปดูก็เจอคราบเลือดไหลเป็นทางยาว เดินตามคราบเลือดไปในบ้านก็เจอตาหมูนอนเป็นศพอยู่บนที่นอนสภาพตาเหลือกลิ้นห้อยช่องท้องเปิดอ้ามองเห็นตับไตไส้พุง หลังจากคืนนั้นชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวผีปอบ เพราะเห็นสภาพศพตาหมูแล้วหนีไม่พ้นต้องเป็นผีปอบแน่ๆคืนที่สอง ผีปอบนางสายใจได้ไปอาละวาดที่งานศพตาหมู ชาวบ้านบอกว่าเห็นมันยืนอยู่ที่หลังต้นมะพร้าว พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆร่างมันก็ค่อยๆหายวับไปกับตา พอหลายคนได้เจอกับวิทย์ผัวสายใจต่างก็ถามหาสายใจว่าสายใจหายไปไหนก็เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ วิทย์ก็งงว่าสายใจจะลุกยังลุกไม่ไหวจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่วิทย์ก็ไม่ได้พูดออกไปเพราะคิดว่าชาวบ้านคงจะตาฝาดเห็นคนอื่นเป็นสายใจแน่ๆหลังจากที่สามสหายรู้ว่าผีปอบนางสายใจไปปรากฏตัวที่งานศพบ้านตาหมู จะเอายังไงดี อีผีปอบนี่มันชักจะเอาใหญ่ขึ้นทุกวัน พอผู้ใหญ่ก็ไม่กลับมาสักที ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วนะว่าบ้านเรานะมีผีปอบ เดี๋ยวข้าจะไปบอกให้วิทย์ผัวมันรู้ว่าอีนางสายใจเป็นผีปอบ ไอ้ไม่มึงจะบ้าหรือเปล่าวะ พูดไปมันก็ทุบหน้าเองเข้าให้สิ มันรักเมียมันยังกะไรดี ต่อให้ผู้ใหญ่ไปพูดมันก็อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำ อดทนอีกหน่อยเถอะวะพวกเราไม่เกินพรุ่งนี้เย็นผู้ใหญ่คงจะพาหมอผีกลับมาแล้วแหละ รุ่งเช้าในขณะที่ทากำลังนอนเล่นอยู่ในเปบ้านนัดและก็มีใหม่ที่กำลังนอนหลับอยู่ใกล้ๆทาก็ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายมาจากบ้านใกล้ๆแถวนั้น คนที่โวยวายก็คือป้าอ่อนป้าข้างบ้าน แกตะโกนว่าตายแล้วเสียงดังมากพอทั้งสามได้ยินก็หูผึ่งรีบลุกไปดู ขึ้นไปบนบ้านก็เห็นผัวป้าอ่อนนอนคว่ำหน้าเลือดนองอยู่ในห้องน้ำ พอจับศพพลิกดู ก็เห็นว่าสภาพเหมือนตาหมูไม่มีผิด ทั้งสามก็เลยรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของปอบนางสายใจแน่ๆพวกมึงไปเตรียมมีดเตรียมปืนกันมาเดี๋ยวนี้ นัดพูดด้วยอารมณ์โมโหจนหน้าแดง มึงจะเอาไปทำอะไรวะ ทาพูดพร้อมจับแขนนัดไว้ กูจะไปยิงอีผีปอบ กูทนไม่ไหวแล้ว มันฆ่าลุงกู ต่อไปก็ไม่พ้นพ่อแม่กูแน่ๆทั้งสามเข้าขั้นเหลืออด คว้าปืนใส่ถุงย่ามเดินไปที่บ้านสายใจ พอไปถึงวิทย์ก็เห็นทั้งสามเดินเข้ามาที่บ้านโดยหน้าตาบูดบึ้ง วิทย์ก็รีบเข้าไปถามแต่ก็โดนนัดเอาท้ายด้ามปืนฟาดไปหนึ่งที วิทย์จึงหมดสติลงตรงนั้น พอทั้งสามไปถึงประตูชั้นบนของบ้านก็เอาตัวกระแทกพังประตูเข้าไป ประตูไม้ค่อนข้างเก่าเปิดกระแทกวงกบเสียงดังปึ้ง พอทั้งสามเข้าไปในบ้านก็พบว่าในบ้านนั้นมืดสนิทประตูหน้าต่างถูกปิดลงกลอนอย่างแน่นหนา แถมตรงไหนมีรูมีรอยมีแสงเข้าก็จะถูกตีแปะ อากาศภายในบ้านเหม็นตลบอบอวน แมลงวันบินว่อนเสียงตอมหึ่งหึ่งเต็มบ้าน ทั้งสามรีบกั้นหายใจแล้วพุ่งตรงไปที่ห้องสายใจนอนอยู่ทันที พอไปถึงก็รีบเอาปืนจ่อไปที่ที่สายใจนอนแต่ปรากฏว่าสายใจไม่อยู่ที่นั่น ทั้งสามเดินหากันจนทั่วบ้านแต่ก็ไม่พบตัว แต่พอทั้งสามหยุดเดินแล้วเงียบหูฟังดีๆก็ได้ยินเสียงกุกกักดังออกมาจากในตู้เสื้อผ้า พอนัดจับประตูตู้กระชากออก ก็เห็นสายใจกำลังแทะหัวหนูเป็นๆอยู่ ทั้งสามขนลุกเกลียวไปทั้งตัวและดมเอาปืนในมือยิงกันคนละเปี้ยง สายใจสภาพผอมแห้งล้มลงกับพื้นดิ้นทุรนทุรายแล้วก็แน่นิ่งไป ทาก็คิดว่ามันตายแล้วแต่พอเอื้อมมือเข้าไปจับสายใจก็แว้งหันมากัดที่ข้อมือของทาจนเลือดไหลอาบ ใหม่ที่กำลังยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกก็โดนสายใจกระโดดเข้าใส่แต่นัดใช้ปืนจ่อไปที่สายใจแต่มันกระโดดหนีลงบานหน้าต่างไปก่อนพอรีบวิ่งตามไปดูก็เห็นมันวิ่งฉิวเข้าไปในป่ากล้วยแถมยังมีความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ซะอีก ไอ้นัทมึงเห็นหรือเปล่าวะ หน้ามันไม่ใช่อีนางสายใจแล้วนะเว้ย หน้ามันเหี่ยวตาแดงก่ำ กูเห็นแล้วกูขาอ่อนเลยวะ มันน่าจะเป็นวิญญาณปอบที่เข้าสิงอยู่ในร่างอีสายใจนั่นแหละ ตอนนี้มันก็คงกะเอาตายไม่งั้นมันไม่เผยร่างจริงออกมาแบบนี้หรอก ในตอนที่ร่างสายใจกระโดดหายไปแล้วนั้นทั้งสามก็เดินลงจากบ้าน วิทย์ที่กำลังตื่นก็มาเจอทั้งสามพอดี วิทย์ก็พนมมือขอร้องอย่าทำอะไรสายใจมันเลยข้าขอร้องเถอะวะ เนี่ยวิทย์ มึงพูดอย่างนี้ แสดงว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าไอ้นางสายใจมันเป็นปอบ วิทย์พยักหน้าตอบทั้งสามโดยน้ำตาที่ไหลนองใบหน้าพร้อมยกมือไหว้ปลกปลก ไม่ได้หรอกวะมันฆ่าคนในหมู่บ้านไป2 คนแล้ว ถ้าข้าขืนปล่อยมันไว้ชาวบ้านต้องตกอยู่ในอันตรายกันหมดแน่ วิทย์ได้แต่ก้มหน้าร้องไห้เพราะไม่รู้จะแก้ไขเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ยังไง และหลังจากที่ทั้งสามพยายามหาตัวสายใจในป่ากล้วยหลังบ้าน จนถึงเขตติดต่อกับป่าตีนเขาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอร่องรอยก็ไม่มีให้ตามอีกด้วย ทั้งสามจึงตัดสินใจไปรอผู้ใหญ่บ้านที่บ้าน และพอไปถึงก็เห็นผู้ใหญ่พร้อมกับชายชุดสโลงสีดำกำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ชานบ้าน เฮ้ยพวกเอ็งเอาปืนไปทำอะไรที่ไหนกันมาวะ ก็ไปยิงผีปอบไงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รู้ไหมตอนที่ผู้ใหญ่ไปตามหมอผี มันฆ่าควักเครื่องในชาวบ้านตายไป2 ศพแล้วนะ ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ได้การละ ต้องรีบแล้วพ่อหมอ ทำพิธีกันคืนนี้เลยเถอะ หมอผีที่นั่งนิ่งก็ค่อยๆหลับตาสวดคาถาเสียงเครือในลำคอ หลังจากที่หมอผีลืมตาก็บอกให้ทุกคนไปจัดเตรียมของ เพราะอีกไม่นานก็รู้แล้ว ว่าไอ้ผีปอบตัวนั้นมันไปหลบอยู่ที่ไหน พ่อหมอรู้ได้ยังไงครับ ก็กูเลี้ยงผีให้ผีที่กูเลี้ยงไปหาสิวะ ไม่นานเกินรอเดี๋ยวมันจะมากระซิบพวกเราก็ไปได้ทันที หมอผีนิ่งรออยู่อึดใจเดียว ก็หันหน้าไปทางซ้ายทีขวาทีเหมือนกำลังคุยกับใครที่มองไม่เห็นอยู่ เสร็จแล้วหมอผีคนนั้นก็ลุกพรวดแล้วคว้าถุงย่ามเดินลงจากบ้านพร้อมพยักหน้าบอกให้ทุกคนรีบตามไป ผู้ใหญ่บ้านหมอผีสามเกลอ เดินกันไปเป็นเวลานานจากเวลา4 โมงเย็นกว่าจะไปถึงตรงที่หมอผีบอกก็ปาไป6 โมงกว่า ใช้เวลาเดินนานมากๆ พอไปถึงทุกคนก็มองเห็นต้นไทรใหญ่ตั้งตระหง่าน มองดูแล้วน่ากลัวพิลึก แถมแถวนี้ผู้ใหญ่บ้านเองยังบอกว่าไม่เคยมาซะอีกด้วย หมอผีนั่งลงพร้อมตั้งประลัมพิธีแบบย่อมๆมีเทียนเล่มใหญ่ธูปมีดหมอสายสิญจน์ทุกคนขณะที่รอหมอผีก็เดินสำรวจไปมาแถวนั้น จนไปเจอกับถ้ำขนาดเล็ก ปากถ้ำมีรอยเท้าคนมีคราบเปื้อนเลือดไหลเป็นทางยาว ตอนนั้นใหม่เดินเข้าไปจนถึงปากถ้ำพอหมอก็ตะโกนสั่งด้วยเสียงดังว่าห้ามเข้าไปถ้าไม่อยากตาย ทำให้ใหม่ถอยกูดกลับออกมา หลังจากที่พ่อหมอนั่งท่องคาถาอยู่สักพักก็เกิดลมพายุโหมกิ่งไม้ใบไม้ปลิวว่อน หมอผีจึงสั่งให้ทุกคนเข้ามานั่งใกล้ๆกันและหันหน้าไปตามทิศทางต่างๆและในมือทุกคนก็ต้องถือเทียนที่ปลุกเสกเอาไว้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นต่อจากนี้ห้ามทุกคนออกจากกลุ่ม และห้ามให้เทียนหลุดออกจากมือเด็ดขาดหมอผีพูดสั่งทุกคน ในความมืดของราวป่าแถมมีต้นไทรใหญ่แผ่ปกคลุม จนทำให้มืดแทบมองไม่เห็นลายมือ เสียงลมพายุพัดฟาดกิ่งไม้ดังแกรกาก เสียงพ่อหมอสวดท่องคาถาพึมพำ ไม่นานหลังจากที่พ่อหมอสวดจบแล้วนิ่งเงียบไป ก็มีเสียงหวีดแผดดังมาจากในถ้ำที่อยู่หลังต้นไทรนั้น เสียงมันหวีดผวากรีดแทงหัวใจ ทาตอนนั้นรู้สึกเหมือนจะขาดใจแทบทนไม่ไหวเกือบจะลุกออกจากที่นั่งแต่ดีที่นัดคว้าไว้ทัน มันออกมาแล้ว เสียงหมอผีที่อยู่ในท่าเอามีดชี้ไปทางต้นไทรแล้วพูดบอกให้ทุกคนระวังตัวในขณะนั้นก็ปรากฏร่างของสายใจที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากข้างต้นไทรร่างนั้นยืนนิ่งจ้องมาทางพ่อหมอที่กำลังสวดท่องคาถา และในตอนที่ทั้งสองฝ่ายยังนิ่งเงียบจ้องมองกันอยู่นั้นเอง พ่อหมอก็เอาข้าวสารเสกสาดใส่มันอย่างจัง โดยความแสบร้อนของอาคมปอบในร่างสายใจก็ค่อยๆเผยร่างจริงของมันออกมาทิ้งให้ร่างไร้วิญญาณของสายใจนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไทร แต่ตัวของมันกระโจนห้อยโหนไปมาบนกิ่งไทรพอทุกคนเห็นสภาพอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้นแถมพฤติกรรมแลบลิ้นปิ้นตา ก็อดที่จะขนลุกไม่ได้ ไม่นานหลังจากที่มันเกาะกิ่งไทรจ้องมองมาที่หมอผีนั้น จู่ๆมันก็กระโจนหายเข้าป่ารอบๆไป ในตอนที่ทุกคนกำลังช่วยกันมองหา มันก็โผล่ขึ้นมาที่ด้านหลังนัด จนทำให้นัดแทบจะหัวใจหยุดเต้น มันพุ่งออกมาจากพงหญ้าเป้าหมายคือนัด แต่พอเข้ามาใกล้นัดก็เอาเทียนที่พ่อหมอให้แทงไปที่มันทีหนึ่ง เสียงมันร้องหลังจากที่โดนแทงดังจนป่าแตกมันยืนร้องโหยหวนอยู่สักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยๆถอยหลังกลับเข้าพงหญ้าไป คราวนี้มันไปโผล่ตรงทา ทามองเห็นพงหญ้าสูงท่วมหัวกำลังขยับไหวเบาๆทาจึงจ้องนิ่งไปที่ตรงนั้น แล้วก็มีมือหนึ่งสะกิดที่หลังทาเบาๆพร้อมส่งมีดเล่มเล็ก ทารับไว้ในมือแน่นจากนั้นผีปอบร้ายก็พุ่งกระโจนเข้ามาหาทาทันที เล็บมือมันจิกเข้าไปที่คอของทาแต่ด้วยความที่ยังมีสติทาก็เอามีดแทงสวนกลับไปจากนั้นหมอผีก็ลุกเอาสายสิญจน์มัดมันเอาไว้แล้วก็ดึงมีดที่เสียบคาท้องของมันออก พร้อมกับฟันฉับไปที่คอของมันจนคอของมันขาดกระเด็น หลังจากนั้นไม่นานมันก็หมดฤทธิ์ความเฮี้ยนและร่างอันเหม็นเน่าของมันก็ค่อยๆกลายเป็นน้ำเลือดสีดำไหลเป็นทาง และผู้ใหญ่ที่ถือเทียนอยู่ในมือก็เอาเปลวไฟจุ่มลงไปที่เลือดสีดำของมันทำให้เกิดไฟลุกไหม้ จึงทำให้ร่างผีปอบนั้นถูกไฟเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากที่เผาศพสายใจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นวิทย์อีกเลย หลายคนก็บอกว่าเขาไม่กล้าสู้คนในหมู่บ้านจึงย้ายไปอยู่ที่อื่น และตำนานผีปอบของนางสายใจก็ยังเป็นเรื่องเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ครับ